สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nadia Channel นะคะ trip นี้เนี่ยเดียแอบแวะมาเติมพลังกับธรรมชาติที่อัมพวาค่ะ ที่ที่มีมนต์เสน่ห์ของวิถีชีวิตริมน้ำนะคะสำหรับอำเภออัมพวาเนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ วันนี้เดียจะเริ่มต้น trip โดยการล่องเรือไหว้พระค่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังนั่งเรือไปที่วัดจุฬามณีก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปวัดทั้งหมด 3 วัดด้วยกัน
วัดที่มีชื่อเสียงอยู่มากๆณขณะนี้นะคะ ก็คงหนีไม่พ้นวัดจุฬามณีนะคะ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ที่สันนิษฐานว่าท้าวแก้วผลึกหรือว่านายน้อยนะคะนายตลาดบางช้างต้นวงราชนิกูลบางช้างเนี่ยเป็นผู้สร้างขึ้นค่ะ สิ่งที่เป็นไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวทุกคนไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนวัดนี้นะคะ ก็คือสังขารไม่เน่าไม่เปื่อยของหลวงพ่อเนื่องโกวิทนะคะ อดีตเจ้าอาวาสค่ะ ใครมาแล้วก็สามารถขึ้นไปกราบท่านด้านบนเรือนไทยได้เลยนะคะ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่มักจะเป็นจุดประสงค์หลักของการมาวัดนี้ก็น่าจะเป็นการมากราบสักการะพ่อท้าวเวสสุวรรณนั่นเองค่ะ ซึ่งโดยความเชื่อแล้วนะคะท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นเจ้าแห่งอสูรยักษ์ค่ะ รวมถึงภูตผีปีศาจเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้ง4นะคะ ที่ปกป้องคุ้มครองดูแลโลกมนุษย์ ทรงประทับอยู่ทางทิศเหนือตามตำนานทางพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะที่จริงแล้วนะคะท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมีอยู่หลายที่ด้วยกันนะคะ แต่ว่าเมื่อเอ่ยถึงการบูชาท้าวเวสสุวรรณหลายคนก็จะนึกถึงวัดจุฬามณีเป็นที่แรกๆค่ะ ซึ่งองค์ท่านได้รับแรงศรัทธาจากผู้คนล้นหลาม กลิ่นธูปควันเทียนแล้วก็เสียงสวดคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณจากคนทั่วทุกสารทิศนะคะ จึงมาอบอวลกันอยู่ที่วัดจุฬามณีแห่งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยค่ะ วัดต่อไปของวันนี้นะคะ ก็คือวัดบางจากค่ะ หรือว่าวัดเกษมสรนารามนั่นเองค่ะ วัดเกษมสรนารามนะคะ เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายนะคะ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแม่กลองในตำบลอัมพวา อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม เดิมเนี่ยชื่อว่าวัดใหม่ตาเพชรค่ะ จากนั้นเปลี่ยนชื่อเป็นวัดบางจากนะคะ เพราะว่าอยู่ติดกับคลองบางจาก แล้วก็ต่อมาเนี่ยเปลี่ยนเป็นวัดเกษมสรนารามค่ะ แต่ว่าชาวบ้านก็ยังคงเรียกว่าวัดบางจากค่ะ ประวัติของวัดนั้นเนี่ยจากคำบอกเล่านะคะ กล่าวว่าตาเพชรเป็นผู้ถวายที่ดินแล้วก็ทำการสร้างวัดขึ้นนะคะ แล้วก็กรมศาสนาเนี่ยระบุว่าวัดนี้เนี่ยตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2350 ซึ่งมีอายุมากกว่า 200 ปีเลยทีเดียวค่ะ วัดสุดท้ายของวัดนี้ก็คือวัดบางพรมค่ะ ประวัติของวัดนี้นะคะเล่าสืบต่อกันมาว่า มีเจ้าเชื้อพระวงศ์องค์หนึ่งนะคะ ได้ซื้อที่ดินของเอกชนเนี่ยประมาณ 6 ไร่ สร้างวัดขึ้นแล้วก็ตั้งชื่อว่าวัดบางพรมค่ะ หน้าอุโบสถนะคะก็จะมีพระพุทธรูปเก่าแก่ทรงเครื่อง ภายในอุโบสถประดิษฐานพระประธาน แกะสลักด้วยศิลาแดงนะคะ ปางมารวิชัย สร้างมาพร้อมกับการสร้างวัดนะคะ เป็นพระพุทธรูปสมัยอู่ทองค่ะ
ตอนนี้มาถึงที่วัดที่ 3 แล้วนะคะ เป็นวัดบางพรมนะคะ ที่นี่ก็จะมีแบบพระพุทธรูปโบราณที่มีอายุมากกว่าแบบหลายร้อยปีเลยนะคะ ตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทองเลยนะคะ แล้วก็จะมีท้าวเวสสุวรรณโนเนี่ยให้เราสักการะด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่พักนะคะ เดี๋ยวจะเลาะตามแม่น้ำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ตลาดอัมพวาอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันที่ตลาดน้ำอัมพวาค่ะ เนี่ยสถานที่ดูหิ่งห้อยนะคะ ต้นไม้ ใครอยากดูหิ่งห้อยก็มาตอนกลางคืนนะคะ มาแถวต้นไม้ตรงนี้
หลวงพ่อคง เดียวว่าการได้ล่องเรือไปตามแม่น้ำลำคลองนะคะ ก็ให้ความรู้สึกถึงการสัญจรในสมัยก่อนได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ผู้คนมักจะใช้เรือเป็นพาหนะในการเดินทางกันซะส่วนใหญ่ บ้านเรือนริมฝั่งคลองก็อนุรักษ์แบบโบราณเอาไว้ ริมแม่น้ำมีวัดวาอารามเรียงรายกันหลายวัดเลยทีเดียว ไม่ผิดเลยนะคะ ที่ว่าชีวิตของคนรุ่นก่อนเนี่ยเขาผูกพันกับสายน้ำกันมากๆค่ะและแล้วก็ถึงเวลาเข้าที่พักกันแล้วนะคะสำหรับ trip นี้เนี่ยเดียมาพักที่โรงแรมชูชัยบุรีศรีอัมพวาค่ะ ซึ่งที่พักเนี่ยอยู่ติดริมคลองอัมพวา แล้วก็สามารถเดินไปเที่ยวตลาดน้ำได้นะคะ โดยใช้ระยะทางการเดินเนี่ยประมาณ 700 เมตรเองค่ะ บรรยากาศโรงแรมจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเดียจะพาไปชมวันนี้ค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะก็เช็คอินเข้าห้องพักเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเดียจะพาไปดูห้องพักกันนะคะ ว่าห้องพักของที่ชูชัยศรีอัมพวาที่นี่นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ห้องพักที่ดีอยู่เนี่ยจะเป็นห้องพักที่เป็นวิวสวนนะคะ จะไม่ได้อยู่ติดคลองเนาะก็คือจะอยู่เข้ามาด้านในนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะ ห้องเล็กน่ารักนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันครบนะคะ เริ่มจากการเข้ามาที่ประตูนะคะ ด้านซ้ายมือของเรานะคะ จะเป็นที่แต่งตัวนั่นเองค่ะ ก็คือจะมีกระจกนะคะ เป็นไม้ออกแนวแบบโบราณโบราณนิดนึงนะคะแล้วก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าให้เรานะคะ ส่วนถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็คือจะเป็นห้องน้ำแล้วก็จะเป็นห้องอาบน้ำซึ่งมี rain shower ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคเลย เข้ามาที่ประทับใจอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือกลิ่นหอมของห้องนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในโซนของห้องนอนกันบ้างนะคะ ซึ่งห้องนอนเนี่ยสามารถที่จะทะลุเข้ามาเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่เลย นี่จะเป็นเตียงนอนนะคะ เตียงเป็น king size bed นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีทีวีให้นะคะ ด้านหลัง แล้วก็การตกแต่งก็ คือไม่รู้ว่าเขาเรียกแนวอะไรนะ แต่คือก็ดูอบอุ่นดีนะคะ แล้วก็ด้านข้างนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าต่าง เปิดออกไปก็จะเป็นวิวสวนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะ นี่ ก็จะเป็นสวนนะคะ ซึ่งสามารถที่จะเดินออกไปยังโซนคาเฟ่ของศรีอัมพวาได้นะคะ แล้วก็ เดินไปที่ตลาดน้ำก็คือไปทางนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะไปหาอะไรทานกันนะคะที่คาเฟ่นะคะของโรงแรมก็คือจะเป็นชูชัยบุรีศรีอัมพวานั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าคาเฟ่ของเขาเนี่ยสวยแค่ไหนนะคะ แล้วก็มีอะไรให้ทานบ้างนะคะ เดี๋ยวจะทานข้าวเที่ยงก่อนที่โรงแรมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นๆเราออกไปหาอะไรอร่อยกันที่ตลาดน้ำค่ะ ห้องพักของเดียวันนี้นะคะ จะอยู่ที่อาคารนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นโซนสวนนะคะ คือโซนสวนของเขาเนี่ยมันก็คือจะเป็นแบบอยู่ใกล้ๆกับเรือนไทยนะคะ เขาจะมีเรือนไทยด้านนี้ ซึ่งสามารถเข้าไปชมได้ฟรีนะคะ เป็นเรือนไทยนะคะ ชื่อว่าชัยยะนาตราชนะคะ ซึ่งก็จะมีแบบว่านี่เลยด้านหลังนะคะ สามารถขึ้นชมได้ฟรี แต่เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่คาเฟ่ก่อน อันนี้จะพาดูรอบๆเนาะ แล้วก็อาคารอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นห้องพักก็คือจะเป็นอาคารสีสุขนะคะ มันจะมีอาคารทั้งมั่งมีแล้วก็สีสุขอยู่ทั้งสองฝั่งเลย เดี๋ยวห้องพักเดียเนี่ยจะอยู่ฝั่งด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่คาเฟ่ด้านนู้นไปหาอะไรทานกันนะคะ ก็จะเป็นบริเวณโรงแรมทั้งหมดเลยนะคะ ใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่ นี่เดินมาตั้งนานยังไม่ถึงคาเฟ่นะคะ นี่จะเป็นออกมาริมคลองแล้ว แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นคาเฟ่ เดี๋ยวเราไปคาเฟ่กันค่ะ ยำส้มโอนะคะอันนี้ อร่อย เป็นยำส้มโอ แล้วก็กุ้ง มีกล้วย เรียกว่าอะไรกล้วยฉาบอ่ะ คาเฟ่ที่นี่นะคะ มุมถ่ายรูปแบบเยอะมากๆนะคะ ถ้าใครแวะมาอัมพวานะคะ ก็อย่าลืมแวะมาที่คาเฟ่นี้นะคะสำหรับใครที่ต้องการแบบรูปนะคะ เอาไปเลยนะคะ เป็นพันรูปถ่ายไปเลยค่ะหลายๆมุมนะคะ ที่นี่นะคะมีทั้งของเก่านะคะ มีทั้งแบบเฟอร์นิเจอร์แบบดูดีมากๆนะคะ ถ่ายออกมาแล้วแบบสวยมาก เอาละค่ะ ยามเย็นแบบนี้นะคะ ก็ได้เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดน้ำกันค่ะ ไปค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะเป็นวันที่อัมพวาฝนตกนะคะในช่วงเย็นบรรยากาศก็ดีไปอีกแบบนึงนะคะแต่ว่ามีความรู้สึกว่าแบบ มีความเงียบเหงานิดนึงแบบเงียบๆอันนี้ยังเดินไปไม่ถึงตลาดนะคะพอดีว่าที่พักเนี่ยอยู่ห่างจากตลาดประมาณ700เมตร เดินชมบรรยากาศริมคลองไปเรื่อยๆนะคะเราชอบบรรยากาศแบบนี้นะมันมีความรู้สึกว่าแบบโบราณโบราณดีอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบบ้านไม้เนาะ อยู่ติดริมคลองถือว่าเป็นวันที่มาพักผ่อน ทุกคนดูนะคะฝนตกอย่างหนัก <laughs> แต่ว่าเราพกร่มมานะคะ <laughs> แต่คิดว่าน่าจะตกแป๊บเดียวแหละ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบบ้านเรือนของคนนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยเปิดเนาะ ตลาดเนี่ยมันจะอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนั้นจะมีของกิน แล้วก็ของขายค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ มาเที่ยวอัมพวาในวันหยุดนะคะ มันก็จะแบบเงียบๆนิดนึงนะคะ ร้านรวงบางทีเขาก็ยังปิดอยู่นะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะแบบเสาร์อาทิตย์น่าจะคึกคักมากกว่า วันนี้มันเป็นวันหยุดก็คือเป็นวันแม่เนาะ มีร้านขายของเล่น เอาจริงๆแล้วพอเข้ามาตรงตลาดไม่เงียบนะ คนเยอะเหมือนกันนะ อันนี้ ตลาดน้ำอัมพวานะคะ แต่ส่วนใหญ่ร้านค้าจะอยู่บนบกเนาะ ไม่ค่อยได้อยู่ในน้ำกัน จะบอกว่าถ้ามาตอนช่วง เย็นๆเนี่ยตลาดแบบ ค่อนข้างคึกคักมาก ของกินเพียบเลยนะคะมาแวะนั่งทาน น้ำนะคะ ที่ร้านสมานการค้าจากการที่ฝนตกลงมาตอนแรกนะคะทำให้อากาศแบบเย็นมากเพราะว่ามันตกแป๊บเดียวเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็คือแบบอากาศดีมากเลยแล้วก็ นั่งชิลๆอยู่ริมคลอง ใครนะคะที่แบบมีเวลาว่างๆวันหยุดอย่างเงี้ยเรียกว่ามานั่งแบบชิลๆอยู่ที่แบบริมคลองอยู่ในบรรยากาศแบบเก่าๆอะไรเงี้ย มันก็ให้ความรู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเติมพลังได้เหมือนกันนะคือมันชิลมากนะตอนแรกอะคิดว่าแบบคนจะไม่เยอะปรากฏว่าเดินไปในตลาดซึ่งมันเป็นตลาดน้ำเลยนะคะ คนแบบเยอะมากแล้วของกินเยอะมากๆคือเลือกซื้อไม่ถูกเลยอะแบบพวกอาหารทะเลก็มีเยอะจะเป็นพวกกุ้งย่างหมึกย่างอะไรเงี้ย เยอะมาก บรรยากาศดีมาก โคตรชิล happy อะ หมดไป1วันนะคะกับการเดินเล่นที่อัมพวานะคะวันนี้ตอนเช้าไปวัดมานะคะตอนเย็นๆก็มาเดินเล่นอัมพวา อากาศดีนะคะวันนี้ไม่ร้อนมากแล้วก็ บรรยากาศดีมาก ช้อปปิ้งไปเยอะเหลือเกิน <laughs> ตอนเย็นนะคะน้ำขึ้นมาจะถึงฝั่งอยู่แล้วเนี่ย น้ำเยอะมากวันนี้กลับที่พักก่อนนะคะ เหนื่อยแล้วนะคะเอาละค่ะแล้วเราก็เดินมาถึงที่พักนะคะชูชัยศรีอัมพวาแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้ขอไปพักผ่อนกันค่ะแล้วพรุ่งนี้เจอกันค่ะ อากาศในตอนเช้านะคะ อากาศดีมาก Good morning ค่ะ เช้าวันนี้นะคะ ตื่นมาใส่บาตรแต่เช้าเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเช้ากันนะคะ <sighs> อากาศดี โรงแรมนี้สวยนะ ใหญ่ด้วย นี่เดี๋ยวให้ดู นี่คือตึกแบบว่า เนี่ย ตึกข้างหลังนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งของห้องพัก
ด้านนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของห้องอาหารนะคะ จะอยู่ชั้น 2 ของตัวตึกติดริมคลองนั่นเองค่ะ อาหารก็จะมีหลากหลายนะคะ ทั้งขนมปังนะคะ ปาท่องโก๋นะคะ รวมไปถึงขนมไทยนะคะ แล้วก็ยังจะมีในส่วนของเซตสลัดต่างๆนะคะ ก็เลือกทานได้เลย ด้านนี้ก็จะเป็นข้าวต้มหมูนะคะ แล้วก็เป็นอาหารไทยนะคะ ก็จะมีอาหารคาว มีข้าวให้ทานนะคะ นอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังมีเครื่องดื่มต่างๆให้เราเลือกดื่มได้นะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ อาหารที่นี่เขาก็เยอะเหมือนกันนะ มีทั้งแบบ station ไข่เนาะ แล้วก็แบบมีขนมปัง มีข้าวให้ทานนะ มีให้เลือกหลายอย่าง ก็ค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะคะ ก็ทานอิ่มอยู่เหมือนกัน ที่นั่งก็จะเป็นแบบ outdoor นะคะ ชมวิวริมคลองอัมพวานั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะเขามีเรือนไทยด้วย เดี๋ยวเดียจะพาทุกคนนะคะ ไปชมที่เรือนไทยด้วยนะคะ เพราะว่าเขาให้ชมฟรีนะคะสำหรับคนที่เข้ามาพักที่โรงแรมนี้นะ ทุกคนคะเรือด้านหลังเนี้ยน่าสนใจมากเลยนะ เดียมาดูตอนแรกนึกว่าเป็นเรือแบบประดับสวยๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรือที่แบบมีประวัติความเป็นมานะคะ เรือลำนี้เนี่ยชื่อว่าพลับพลาชลาชัยนะคะ เขาบอกว่าเรือลำนี้เป็นเรือขุด เรือขุดก็คือหมายถึงว่าเขาจะเอาแบบต้นไม้ต้นใหญ่ๆเลยอะค่ะในป่าเนี่ย อย่างเช่นต้นตะเคียนทองอะไรพวกเนี้ยนะคะ ทั้งต้นแล้วก็มาขุดเป็นเรือนะคะ เพื่อทำเป็นพลับพลาพระที่นั่งแบบนี้นะคะ ซึ่งเนี่ย เขาบอกว่าเวลาจะขุดเรือหรือว่าทำเรือพลับพลาอะไรพวกเนี้ย คือคนสมัยก่อนนะเนาะเขาก็เชื่อว่าแบบต้นไม้เนี่ยมันจะมีลักษณะแบบรุกขเทวานางไม้อะไรอย่างเงี้ยสิงอยู่เขาก็จะต้องมีการทำพิธีก่อนที่จะนำไม้เหล่านั้นเนี่ยมาทำเป็นเรือนั่นเองค่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นความเชื่อทางพิธีกรรมแล้วก็ไสยศาสตร์ของคนสมัยก่อนนะคะ ด้านนี้ก็เป็นอีกลำหนึ่งนะคะ ชื่อว่าคชธารานะคะ เป็นเรือขุดเช่นเดียวกัน ลำนี้จะเป็นสีดำสวยดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นช้าง เรือนไทยหลังนี้นะคะ ชื่อว่าเรือนไทยชัยนาฏราชนะคะ เป็นสถาปัตยกรรมบ้านทรงไทยยุครัตนโกสินทร์ค่ะ โดยทั้ง3หลังนะคะ ได้มาจากเจ้าของเรือนคนละที่กันนะคะ แล้วก็นำมาบูรณะใหม่ให้มันเป็นเรือนไทยหลังเดียวกันเนาะ เรือนหลังนี้เนี่ยมีหลวงพ่อบ้านแหลมจำลองเป็นองค์ประธานนะคะ ประดิษฐานอยู่ณห้องกลางของเรือนนะคะ แล้วก็ด้านขวามือจะมีรอยพระพุทธบาทจำลอง พระพุทธนิมิตมิ่งมงคล ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็องค์พระยาครุฑค่ะ ซึ่งทุกคนสามารถที่จะสักการะขอพรตามความศรัทธาได้เลยค่ะ ของที่บ้านเรือนไทยนี้นะคะ จะเป็นแบบเตียงตั่งสมัยเก่าโบราณหมดเลยนะคะ จากที่เห็น ขออนุญาตนะคะ
เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้เดียก็ขอลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเดียจะพาทุกคนไปเที่ยวญี่ปุ่นที่จังหวัดสมุทรสงครามกันค่ะ จะเป็นยังไงรอติดตามนะคะ